สรุปว่าพ่อแม่กีดกันหรือ
อืม
อ๋อ
ว่าเจ้าอะอยากจะไปมีคนใหม่
ใช่ไปฟัง
เฮ้ยพี่ของฉันมันหยุดอ่ะไป
โอ้
กรู
ชอบช็อตนี้มากไม่ต้องไปสนน้ำลายเนี่ย
รอ
สบายดี
สบายดี
สบายด
<laughs> สีบายดี
หมูเห่า
อ่ะ แฮ
แห่มา
มา
แค่มาดู
ดู
มาเบิ่ง
แห่มาเบิง
แฮมาเบิงเออแฮมาเบิงมาค่ะเปิดตัวกันขนาดนี้นะคะเราจะกลับมาดูทางฝั่งสปป.ลาวกันอีกแล้วค่ะ
เอ อวู้
ผลตอบรับครั้งที่แล้วตอนที่เราทำของ
จริง
ใช่ของคุณจุตวันก็คือผลตอบรับดีมากๆนะคะก็ขอบคุณแฟนคลับทางประเทศสปป.ลาวเนาะแล้วก็แฟนคลับไทย
ค่ะ
พี่น้องสปป
ทุกๆคนเนาะ ในเมื่อมีแบบว่าทางสปป.ลาวมาขนาดนี้ก็จะมีแบบคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าแบบอยากให้ทำเพลงของคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างนี้วันนี้เราก็เลยเลือกมา2เพลง
เออ เพลงแรกนะคะก็ชื่อว่าพ่อแม่กีดกันของคุณ
ปีโป้เดอนี่
PipoDerNi
อ่ะอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
ซึ่งเดี๋ยวยังไม่หมดของ Pipo DerNi
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยเขาก็มี featuring กับ STS 73 เนาะเพราะฉะนั้นอีกเพลงหนึ่งที่เราเลือกมาก็จะเป็นของคุณ STS 73 นะคะก็คือมีชื่อว่าพิการตายังมีใจ
เออ เออ
ซึ่งเพลงนี้ก็คือเป็น
อืม
เพลงล่าสุดของเขาเนาะ
น่าจะเป็นเพลงให้กำลังใจ
โอเคมา หนึ่งสองสามป้าย
<clears throat>
พับบี้มีเดีย
เออ
เห็นเขาเขียนตรงหน้าปกว่าเป็นลองเทคอะ
อ่านว่าอะไรอ่ะ
รอ
พ่อแม่
กีดกันพ่อแม่
พ่อแม่
กีดกัน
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 ดรัมเวอร์ชันวะ
ดัมเวอร์ชัน
รัมเวอร์ชัน
ดรัมนี่เหรอกลองนี่เหรอ
อันนี้มัน STS ป่ะเนี่ย
อืม
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฉันว่าใช่ฉันว่าใช่
ไอ้ยะ
เยเดอร์เห็นไหมเขาต้องแรป
เรื่องบังเอิญที่เฮาเผชิญในตอนนี้เรื่องเฮาที่ผ่านมามันคงจบลง
ไม่มีซับเหรอ
เฮ้ย
ไปด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมี
เอาจริง
ไม่มี
ราคาสิ่งที่ได้มามันบ่ฟรี
ฉันชอบแรปภาษาลาวเหมือนกันนะหลังจากที่ได้ฟัง
เฮ้ยพี่ของฉันมันหยุดอ่ะเฮ้ยพี่ของฉันมันหยุดอ่ะ
ก็ง่ายมากก็ตามมันเยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
กูอ่ะ จะกดไปดูว่าไอ้นี่มีไอ้นี่หรือเปล่ามีอะไรนะเออ
ซับ เออเออมีไหม
อ่ะมึงกดดูให้
มีซับหรือเปล่า
ซับซับ
เรียบร้อยดูให้
มึงดูให้
ไม่มี
เรียบร้อย
<laughs> ไม่มี
เอาเหรอ
เรียบร้อย
จริง
โอเคมาร้อนเลยกูเอามา หนึ่งสองสาม พับบี้มีเดีย
เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกอันนี้อ่านว่าอะไรพ่อแม่
พ่อแม่
พ่อแม่
กีดกัน
กีดกัน
กีดกัน พ่อแม่กีดกัน
ไม่มีคนพูดดำเวอร์ชัน
เสียงเขา
เอ๊ะเขาถืออะไรนะ
อืมเย่เย่
บังเอิญที่เฮาเผชิญในตอนนี้
เราเผชิญในตอนนี้
ผ่านมามันคงจบลงไปด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคาสิ่งที่ได้มามันบ่ฟรีโตอายมันบ่มีค่าไม่การเวลาจะหลายปี เป็นหยังในตอนแรกเจ้าคือบ่บอกพ่อแม่บ่มักเหตุในไอ้คนนี้ลงหักเจ้าแหงจนจอมปักมันเจ็บใจแห้งและเจ็บจนทนเจ็บบักคัก แต่ในตอนนี้เจ้าจากไปแล้วไอ้ก็คงต้องอกหักมื้อนี้เป็นวันอา
ปีโป้ก็ไม่ออกมาปีโป้
ยัง
คิดฮอด
อันนี้คือ ST
เนี่ย
STS 73
ฉันนึกถึงตอนทีทีบอกว่า แรปเปอร์เขาไม่ร้อนกัน
จริง
จริง เป็นแรปเปอร์ต้องหนาว
เจ้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวอายตลอดมาถึงแม้ตัวอายจะโศกและเศร้าและมีน้ำตา ก็ได้เจ้าไปพอคนใหม่คนที่ถึกใจ
เออ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ใช่
คนนี้คือปีโป้
Pipo DerNi เอาเขาก็ลองแรปเนาะ ไอ้ยยยยยยใส่ผม
นี่มีเสยเสย
โอ้ยดนตรี
เตวตะเนวตะเนวตะเนว
มีเสียงพิณด้วยมีเสียงพิณ
อ๋อผิดผิด ตะเนวตะเนว อ๋อ
โอ้ยดนตรีดีมากเลยอะนี่ไง
นี่ไงที่ดำไหมที่เป็นดรัมเนาะ
เออ
ที่พี่บอกเป็นเวอร์ชันดรัมใช่ปะ ไป
บ่แม่นเรื่องบังเอิญที่เฮาเผชิญในตอนนี้เรื่องเฮาที่ผ่านมามันคงจบลงไปด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคาสิ่งที่ได้มามันบ่ฟรีโต
นี่ทุกสิ่งทุกอย่างมีราคา
เออ
ไม่ได้ได้มาฟรีฟรี
เจ้าคือบ่บอกพ่อแม่บ่มักเหตุในไอ้คน
พ่อแม่บ่มัก
ลงหักเจ้าแหงจนจอมปักมันเจ็บใจแห้งและเจ็บจนทนเจ็บบักคัก แต่ในตอนนี้เจ้าจากไปแล้วไอ้ก็คงต้องอกหักมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์มื้ออื่นก็คงเป็นวันจันทร์คิดฮอดเสมอคิดฮอดเสมอ
อะไรอะ
ไม่ใช่วันอาทิตย์ก็คงเป็นวันจันทร์
หรอ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์แต่ก็ยังคิดถึง
กับเจ้าใน
เออ
แม้ตอนนี้ตัวนางมันคงต้องจากลา เจ้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวอายตลอดมาถึงแม้ตัวอายจะโศกและเศร้าและมีน้ำตา ก็ได้เจ้าไปพอคนใหม่คนที่ถึกใจเด้อกัน
เออ
ภาษาแบบน่ารักมากเลยอะ
อ๋อ
ไอ้ยะ
ต้องมาห้ามเฮาตอนนี้ หรือว่าเจ้าอยากมีใหม่
หรือว่าเจ้าอยากมี
เออสรุปว่าพ่อแม่กีดกันว่าเจ้าอะอยากจะไปมีคน
ใช่เป็นข้ออ้างแน่เลยอ่ะ
อืม
โอ้ยใครขี่มอไซค์มาน่ะ
จริงต้องตัดเสียงออกเลยนะเสียงมอไซค์เข้า
จริง เอาแล้วมา เอาไหนอะ
ไอ้ยาจัด
เฮ้ย
เตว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 
ยังไงอ่ะ นี่เหรอ
อย่างนี้
พิน
พี่
อ๋อ
พินอันนั้นบิดมอไซค์เมื่อกี้เนี่ย
อู่เจิ้งอู่เจิ้ง กรึ้งกรึ้งกรึ้งจะเคจะเค เตวเตว
ดีไทย
ว่า
กรู กรู
โคตรเท่เลยเนาะเวลามีเสียงดนตรีอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะ
เอออุ้ยอุ้ยไอเนี่ย
ดนตรีพื้นเมืองอะ
ใบหญ้า ก็คือบอกออกไปหน่อย
เออลบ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 
<laughs> จริง
อีหาว่าน
ขออภัยในช่วงต้นนิดนึงนะคะพอมีมาสูพูดว่า
มึง
hobby ปุ๊บก็คือเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมกับต้นคลิปครั้งที่แล้วอ่ะ
อ๋อ เออเออเออ
แล้วกูก็เลย
เป๊ะเลยพี่
แล้ว
กูอะเห็นพวกมึงคำแล้วกูก็เลยพยายามมองอย่างอื่นเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหลุดคำด้วย
ขำดิ มา
โอ้มา
อ่ะซีซี
สำหรับเพลงนี้เป็นไงฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มชอบความแบบแรปภาษาลาวอ่ะภาษาเขาเอาจริงมันมีบางส่วนที่เราอ่ะสามารถฟังรู้เรื่องหรือฟังออกก็เพิ่งเคยรู้จักแรปเปอร์จากทางสปป.ลาวเหมือนกันซึ่งเฮ้ยลักษณะการร้องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ะมันเปิดประสบการณ์เหมือนกันนะ
รู้สึกว่าแบบเพลงนี้เนาะมันเป็นแรปที่แบบว่าไม่ได้รีบขนาดนั้นอะ
ฟังรู้เรื่องด้วยนะ
ดูไม่ได้ดูรุนแรงอะเออแต่มันเป็นแบบ
ด้วยภาษาด้วยแหละ
เพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขา บอกว่าลาวประมาณแบบเป็นอีสานแต่เป็นเชียงใหม่อ่ะนึกออกปะ
เออเออเออ
แบบ
อะไรอย่างเงี้ยน่ะเออ
อีสาน soft
ผสมอ่ะ
เออใช่แบบซอฟต์อะไรอย่างเงี้ย
อีสาน soft แล้วชอบเครื่องดนตรีที่ใส่เนาะ
สำหรับ
ที่เป็นพิณเมื่อกี้เนาะ
อืม
ใช่ไหม สำหรับ Pipo เนาะ
เออ
ก็คือมาแนวเดียวกับ STS 73เหมือนกันก็คือแบบร้องเป็นสไตล์เดียวกันเลยอะ
อืม
แต่เหมือนเพลงนี้เขาลงในของ
เนียนเนียน
Pipo DerNi เนาะแต่รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ให้ซีน
ใช่
STS 73เนาะเยอะนะ
ต้องบอกว่าเยอะมากเพราะว่าเปิ
ให้เยอะด้วยแบบเปิดมา
ใช่
ดมาก็เป็น STS 73เลยเดี๋ยวเราไปฟังเพลงที่เป็นเพลง original ของเขาเลยดีกว่าว่าจริงๆ
ใช่
อืม
แล้วเพลงเขาเป็นแนวไหน
ได้เลย
แบบไหน
ยังไงไปค่ะ
นั่นก็คือเพลงพิการตายังมีใจ นะ
เออ
อืม
ฮอบบี้มีเดีย
อุ้ยเอ๊ะหนังกระติกหนังกระติก เอ้า
เว้ย
<laughs>
เขาใส่
อ้าวเขาห้อย
ใส่ที่คอ
คอเหรอ
คอเหรอ
จริง
โอ
ยายายาบีเอ็มบีเอ็ม
้ ไอโย
ต้องมีลูกหินด้วยนะ
พก
กลัวแล้วป่ะกลัวออกมาแล้วดีดดีดใส่หน้า
จริง
พิการตายังมีใจ
อ่า
เอ้ย
เอ้ย
เฮ็ดเพลงและเฮ็ดไปอ้อ ถึงตอนนั้นบ่มีเพสน ใจ ยังเชื่อมันในหัวใจตัวเอง
เฮ้ย
ศรัทธาในเสียงกลองเสียงเพลง
เฮ้ยอันเนี้ยมีเสียงไอ้เนี่ย
เฮ้ย
คึกคืนลื่นเลิง
มีเสียงตึ้งตึ้งตึ้ง
อืม
บรรเลง
ตึ้งเนี่ย
อย่าไปสนคำไผ
ขิม
เออ
ให้เจ้านั้นฟังเสียงใจตัวเองพิการตายังมีใจเอ้ย
เอ้ย
กูเฮ็ดเพลงและเฮ็ดไป
อ๋อ
ถึงตอนนั้นบ่มีไผสนใจ ยังเชื่อมันในหัวใจตัวเอง
เฮ้ย
ศรัทธาในเสียงกลองเสียงเพลง คึกคืนลื่นเลิงบรรเลง
เสียงเท่เนาะอันนี้
อย่าไปสนคำ
จริง
มึงมันคือเสียงพิณ
ไผ ให้เจ้านั้นฟังเสียง
เอาหรอไ
เออนั่น
ใจ
ม่ใช่
แหละเป็น
ตัว
ขิม
ก็ขิม
เอง
ใช่ไหม
สักอย่าง
ยังเชื่อมันในความฝันต้องเป็นศรัทธาในดนตรีบรรเลงอย่าไปสนคำ
เนี่ย
อย่างนี้เหรอ
ไผ
จริง
ให้เจ้านั้นฟังเสียงใจตัวเองแรปเอื้อนที่เขาด่าที่เขาว่ามันบ่
จริงพี่
ก็คือ
ม่วนให้เจ้าฟังมันดีๆค่อยๆว่าและเสิญส่วนบางคนถ้าบ่มักยัง
<laughs>
ผิดแล้วไม่ใช่ละ
มาแซะยังมากวนหูตัวเองว่าบ่ดีค่อยว่ามันบ่สมควรฟีสตรงฟรีสไตล์
พูดตัวเอง เขามีรถที่เขาเพิ่งซื้อไหมน่ะพี่
เออ
คนนั้นมันบ่เก่งฟรีสตรงฟรีสไตล์
ว่าน
ฮะ
เขาเพิ่งไปถอยรถมานี่
คนนั้นนั่งฟังเบสแล้วก็แต่งตามสไตล์และกันแรปคิว
STS 73อ่ะ
จริง
กันค่อยขอโทษและขอบาย
ปะ
หรอ
บาย อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสน้ำมันน้ำลายมันบ่
นี่
โอ้นั่นมันน้ำลาย
คงที่นั่นคิวมันบ่
เอออย่าไปสนใจของพวก
น้ำลาย
เข้าใจและมันด่ากูว่าเฮียเอ้ย
คนอื่น
เอ้า
AKA ATS 73
อ๋อ
อืม
My name is Sulina you know me
AKA STS 73
This my song for myself you can sing everyone on the kid on the beat จุดเริ่มต้นบ่ได้ดีคือไผตอนอัดเพลงบ่ได้มีฮอดไมค์
you can sing ไอ้ย่า
อืม
มีแค่เพียงสายหูฟังสองสายปิดหูขวาและเสียงหูซ้ายโอ
เฮ้ย เรียนด้วย
้ ยสุดแสนทรมาน
อุ้ย
จากคนบุรีพิการตา
อ่าถูกคนบูลลี่พิการตา
เอ้ ยเตือนตัวเองอย่าไปสนคนเหล่านั้นมัน
อืม
อย่าไปสนคนเหล่านั้น
เป็นเพียงคำท้า
เฮ้ยสงสาร
ฝัน ก็ได้แต่เพียงแค่ฝันไปถ้าเจ้าบ่ลงมือทำก็ได้แต่เพียงแค่ฝัน
อืม
เหมือนเขา
เยดโ
ไป
ว่าเราเลย
จริง
ด
ของภาษามีคำลาว
อ่ะ <laughs>
จริงเลย
ปนใจและมันยังมีกลุ่มคนที่ต้องการเย็นและก็ยังบอกเข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยจะแซงแล้วล่ะข้างหลังอะ
แต่จริงๆแบบ เออ
ข้างหลังจะแซงแล้วล่ะ
แต่เพลงความหมายดีมากเลยนะ
จริง
แรปเอื้อนแรปสตาร์ไผก็ด่าว่ามันบ่ดี
จริง
พิการตายังมีใจเอ้ย
ใครใครมาว่าค่ะ
กูเฮ็ดเพลงและเฮ็ดไป
อืม
เพลง
ถึงตอนนั้นบ่มีเพสนใจ
ใจ
ยังเชื่อมันในหัวใจตัวเอง
ใจ
ศรัทธาในเสียงกลองเสียงเพลงคึกคืนลื่นเลิงบรรเลง อย่าไปสนคำไผ เจ้านั้นฟังเสียงใจตัวเอง
เอ้า
โอ้
ว้าย
โอ้
กรู
ย
เออ เออเออเออ
อือหือ
ว้ายโคตรเท่
รี
เสียงแบบ เอื้อนเอื้อน
กรู
อือหือ
มาบัดนี้สิขอลำใส่จากวางมาบัดนี้สิขอลำใส่จากวางก่อนที่นั่งคำลา
โอ้ยมาเต็มเลยอ่ะ
กรู
สิไล่ล่างห่างกันเข้าเมื่อข้างก่อนสิเข้าวงการเข้าเมื่อข้างก่อนสิเข้าวงการ
เดี๋ยว twerk หน่อย
สนุกกว่าเพลง
มีอุปสรรคหลายแนวก่อนสิมีข้าวนี้มีคนย่องและยังมีคนด่าบ่มีเพียงผู้ข้าที่ถูกด่าผู้เดียว
เร็ว
อือหือ้
โอ
เออเออเออ
ย
เป็นเล่นเป็นเล่น
อืม มีทั้งผู้ย้องแล้วก็ผู้ด่านะคะมีทั้งคนชมแล้วก็คนด่าในทางเดียว
AKA
พูดเลยนะ
ผู้ย้องผู้ย้อง
แปลว่าผู้ด่าเหรอ
ยอง
แปลว่าชม
อ๋อ
ยกย่องปะ
แปลว่าแบบคนชม
คือชอบ
เออ
อุ้ย
อ่ะชอบความแบบแรปแต่เสียงที่ออกมามันมีความเอื้อนนั่นหรอปะคือปกติ
เนาะ
อืม
คนแรปมันจะไม่มีเอื้อนนึกออกไหมแต่อันนี้คือ
เออ
แรปแรปแต่เอื้อนโคตรชอบเลยอะแล้วแบบยิ่งช่วงหลังเมื่อกี้เนาะที่แบบดนตรีมา
แต่เราเออ ใช่ part หลังก็คือเป็น part แบบคล้ายๆแบบเอออะไรเงี้ยแบบหมอลำอะไรเงี้ยเออ
ลำลำหน่อยลำล
เหมือนแรปให้เป็นแบบที่พี่บอกอะเออจะบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยเหมือนเห็นคลิปนึงเป็นแบบคล้ายๆแบบเหมือนเขาซื้อรถอะเหมือนซื้อให้ครอบครัวเขาบอกว่าเหมือนเอาเงินจากรายได้ YouTube อะ
พูดถึง อ๋อเหรอ อ๋อ ฉันอ๋อใช่ใช่ที่ฉันแคปส่งให้ทุก
ำจำได้ละใช่
เออนั่นแหละเหมือนเมื่อกี้ฟังแล้วประมาณว่าแบบเขาเริ่มทำเพลงจากแบบเอาหูฟังสองหูอะไรนะ
คน
ไม่มีอะไรอ่ะ
เขาเอออะไรอย่างเงี้ยเองนะเออจนแบบ
อืม เหมือนศรัทธาเขาบอกว่าอะไรศรัทธาในเสียงกลองเสียงเพลง
ใจศรัทธาเออเสียงเพลงใช่
เออ
อืม
เล่า background นิดนึงเนาะก็คือเขาเนี่ยเหมือนกับว่าตาข้างข้างหนึ่งเนาะเห็นอาจจะมองไม่เห็นไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเพลงเนี้ยมันเหมือนมันก็ร้องออกมาจากใจเขาอะมันคือเหมือนกับตัวเขาที่เหมือนกับเขารู้เนาะว่าในสิ่งที่เขาไม่มีตอนเนี้ยก็คืออาจจะมีไม่ได้ครบเหมือนคนอื่นแต่เขาแบบ
เจ๋งมาก ใจอืม อืม
ให้กำลังใจคนอื่นผ่านเสียงเพลงเนี้ยก็คือขนาดเขาแบบมีไม่ครบอย่างเงี้ยเขายังสามารถทำได้อะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบ
อืม
อืม
เอาแต่ฝันแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำ
เออ
ก็คือมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขาอะเป็นคนที่แบบศรัทธาในตัวเองไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะมองว่าเขา
เจ๋งอืม
อืม
เฮ้ยตาเป็นอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เขาทำเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเขาอะ
อืม
ก็คือสามารถ
ทำได้
ทำได้
ทำได้พูดเหมือนแบบมีคนดูถูกเขาเยอะมากเลยนะในแบบเนื้อเพลงมันกับเออแล้วที่เขาบอกว่าไม่ต้องไปสนน้ำลายคนอื่นอะไรเงี้ยก็ทำ
เออเออเออเนาะ อืม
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 ชอบช็อตนี้มากไม่ต้องไปสนน้ำลายเนี่ย
เนาะจริง
เออ
อืมแรปสปปจะแบบเป็นแรปแบบฟังรู้เรื่องฟังทันด้วยแหละ
ใช่ไม่ได้
เออ
เออ
ดุดันที่แบบรัวๆแบ
อ่า
น่าจะเป็นสไตล์เขาอะใช่ป่ะ
บปุ๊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 บ
ด้วยดนตรีอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
STS 63
มีใครเอาพิณมาใส่แรปบ้าง
เนาะ
<laughs> มีใครเอาฉิ่งมาใส่แรปบ้างก็
เฮ้ยแต่ว่า สังเกตว่าแบบพวกเนี้ยก็คือจะเป็นทางที่แบบเพื่อนบ้านเราเนาะซะอย่างของแวนดาที่เคย
แวนดาอืม
พาจันกงในมาเล่นซึ่งเขาก็ใส่ดนตรีพื้นบ้านใช่
อ่า ก็เล่นอันนั้นนะ อ่า
ซึ่งทางของคุณพี่ STS AKA STS 73 นะคะก็คือเอาดนตรีตรงนั้นมาใส่เหมือนกันชอบตอนท่อนฮุกท่อนสุดท้ายมากพอเปลี่ยนดนตรีปุ๊บก็คือรู้สึกแบบสนุกขึ้นมาเลยอะ
กรู
ฟ้อนมันต้องฟ้อน
และเมื่อกี้พอบอกว่าแบบแรปเปอร์เอาความดนตรีพื้นบ้านมาใส่เนาะจริงๆของไทยเราอันนี้ไม่รู้ว่าของคนอื่นมีอีกไหมนะแต่เท่าที่เห็นก็คือของมิลลิเนาะที่ดึงความเป็นแบบ
อ่า
อ๋อแต่ละภาค
แรปภาษานู่นนี่นั่นใช่เอามาใส่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วแรปเปอร์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสากลหน่อยเนาะ
อืม อืม
จะแบบจะชอบแรปเป็นสากล
ฝากติดตามผลงานนะคะของ STS 73 เนาะแล้วก็ผลงานของ Pipo DerNi
ปีโป้ได้นี่
ผิดพี่ว่านไม่ได้
สรุปเดี๋ยวน้องเขามาพิมพ์ว่าไม่ใช่ค่ะพี่อ่านผิดโอเคก็ฝากติดตามผลงานของพี่น้องฝั่งสปป.ลาวไว้ด้วยค่ะ
งง ใช่แล้วนะแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานพวกเราด้วยนะทั้ง 4 ช่องทางเลยก็คือมีทั้ง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Twitter จ้า
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกริ่งใส่พวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปม่วนแห่ไปเงาแห่ไป
แอบไปเอ้
เออเออ
ฟ้อนหรือว่าแห่ไปฟังเพลงอะไรของพี่น้องสปปลาวนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
ย
บายบาย
บายบา
โอ้ยโบ
ย
บายบายแปลว่าอะไรมีไหม
ตุ้ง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 
ไม่มีเหรอ
สบายดีสบายดีเหมือนกันปะ
สบายดี
อ๋อสบายดี
มีคำใหม่ มีคำใหม่ไหม
สบายดี
มีคำอื่นบ้างไหม
บ๊ายบาย